วันนี้อย่าให้ประชาชนมองว่า ไอ้คลิปบ้านจันทร์ส่องหล้าที่มีทั้งคลิปเสียงมีทั้งคลิปวิดีโอ เป็นการกระพือข่าวเหมือนไพบูลย์นิติตะวันนะ เป็นการกระพือข่าวแล้วคลิปไม่ออกมาสักทีหนึ่งเนี่ยนะ นี่ประชาชนเนี่ยที่เขาลุ้นแล้วก็ตั้งใจเชียร์เหมือนข่าวไพบูลย์นิติตะวันเขาจะมองว่าเป็นการดิสเครดิตรัฐบาลนะ เป็นการดิสเครดิตนายกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าข่าวคลิปเนี่ยนะครับคลิปบ้านจันทร์ส่องหล้าทั้งเสียงและภาพไม่มีจริงเนี่ย คนจะ เฮโลเสรพาไปเห็นใจนายกไปเห็นใจรัฐบาลนะผมจะบอกให้นะเสียหมาเลยนะวันนี้เนี่ยคุณไพบูลย์ฟันเหลืองเนี่ยเสียหมาหรือเปล่าผมมองเนี่ยคือเสียหมาเลยนะฮะ น่าเสียหมาเลยเขาจะมองว่า พอถึงจุดๆตรงนั้นเอ้าคุณกูข่าวขึ้นมาว่ามีคลิปบ้านจันทร์ส่องหล้ามีคลิปชั้น14แต่ไม่ยอมเปิดสักทีวันนี้เนี่ยเป็นการดิสเครดิตรัฐบาลหรือไม่นี่ตั้งคำถามได้นะเพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่ตรงกลาง คุณเปิดหัวกันอย่างนี้เนี่ยมันก็สร้างความเสียหายให้กับรัฐบาล ถ้าเป็นความจริงผมเชื่อแน่ว่านะคนที่เชียร์รัฐบาลเขาก็ต้องเคารพกระบวนการยุติธรรมเคารพความเป็นจริงอยู่แล้ว นะส่วนคนที่มองว่ารัฐบาลมันผิดจริง พอถึงเวลาสำแดงทั้งคลิปทั้งภาพมันผิดจริงก็ต้องยอมรับกระบวนการยุติธรรมซึ่งผมมองนะคนที่เข้าใจในกระบวนการความยุติธรรมเนี่ยมันเยอะ แต่วันนี้เนี่ยต้องอย่าเอาความรู้สึกส่วนตัวมานะครับตัดสินในโลกโซเชียล วันนี้ผมมองว่าการกระพือข่าวของไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยทำให้รัฐบาลมีปัญหา นะครับรัฐบาลมีปัญหาเป็นการดิสเครดิตรัฐบาลให้รัฐบาลดูไม่ดีถ้าเปิดหัวและเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยผมจะไม่ว่าอะไรเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยมันทำให้ อ้าว รัฐบาลโดนประณามแล้วเนี่ยมันต้องชั่วแน่มันต้องเลวแน่โอ้รัฐบาลมันต้องถึงขั้นล่มสลายแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลมันถึงกับต้องนะพินาศ ล่มสลายไปแน่คุณไพบูลย์ออกมาในลักษณะสื่อสารให้สังคมโซเชียลรับรู้รับทราบแบบนั้น มันก็ทำให้รัฐบาลโดนดิสเครดิตอันนี้ กลางๆนะครับ ผมถึงบอกว่าอ้าว อะไรวะ นะครับกลับกลายไม่มีอะไรในกอไผ่เลยวันนี้หลายคนก็บอกว่าพี่หนู รอตั้งแต่เมื่อคืนนะเที่ยงคืนเนี่ยเว้ยมันจะเปิดหัวอะไรวะโถไพบูลย์ไพบูลย์ นะครับ แม่ทำให้ผิดหวังจนได้นะ ไพบูลย์ทำให้กูผิดหวังจนได้ไปเปิดโอ้นี่นั่งรอทางตารอ8 โมงเช้า ที่ไหนได้ นะครับไม่มีอะไรในกอไผ่จริงๆอะ <laughs> นะครับ หรือว่ามันมีแล้ว มียัง ผมก็ตามข่าวอยู่นะ ก็ไม่มีอะไรน่าจะคืบหน้า คุณเอเชียบอกทำไปเพื่อ <coughs> หลายคนก็บอกว่าคุณไพบูลย์เนี่ยนะ ทำไปอย่างเงี้ยมันดิสเครดิตรัฐบาล มันใช้คนไปร้องแทนก็คือคุณธีรยุทธสุวรรณเกษรใช่ไหม กล่าวมันออกมาอย่างนั้นใช่ไหม ผมว่าถ้าทำอย่างเงี้ยนะแล้วมันไม่มีมูลอ่ะมันเท่ากับเป็นการทำให้ รัฐบาล นะครับดิสเครดิตรัฐบาลนะตรงไปตรงมานะแต่ถ้ารัฐบาลผิดจริงก็โอเคก็คือจบไง ไม่ได้มีปัญหาแต่วันนี้ต้องเข้าใจแล้วก็สื่อสารไปยังคุณไพบูลย์ว่ามันไม่ได้มีการนับหนึ่งใหม่นะเรื่องต่างๆเนี่ยมันโดนร้องมันโดนยื่นมาช่วงที่นายกรัฐมนตรี เป็นนายกใหม่ๆนะนี่คุณไพบูลย์เพิ่งตื่นนะ คุณไพบูลย์เพิ่งตื่นอย่างนี้ไม่ได้ นะครับช้ากว่าโลกโซเชียลสลายปีแสงเลยเนี่ย โลกโซเชียลเขาก็ลุมกันกระหน่ำคุณไพบูลย์น่ะคุณไพบูลย์คุณไปอยู่ที่ไหนโซเชียลนี่มันไปไกลแล้วนะนี่คุณเนี่ยมาเป็นสารตั้งต้นเนี่ยนะ ใช่ไหม <laughs> คือคนที่พร้อมที่จะรอลุ้นและภาวนาว่ามันจะเป็นข้อมูลที่ นะทำให้เกิดการล่มสลายของพรรคแกนนำถ้ามันไม่ดีอย่างนั้นมันก็สมควรคนก็พยายามเฝ้าหน้าเฝ้ารอดูแต่กลับกลายมันไม่มีอะไรหลายคนก็มองว่านี่ดิสเครดิตรัฐบาลหรือไม่มันเป็นลักษณะอย่างเล่นโทรศัพท์เป็นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันคุณไพบูลย์ นี่ต้องบอกคุณไพบูลย์แล้วต้องไปหัดเคลียร์ นะครับโทรศัพท์บ่อยๆนะถ้าอย่างเงี้ย ถูกต้องไหม สรุปคือเรื่องครอบงำพรรคใช่ไหม ครอบงำใช่ไหมเห็น จั่วมาแต่ละสำนักข่าวบอกว่าล้มล้างการปกครอง ล้มล้างการปกครองทั้งคุณทักษิณและ พรรคเพื่อไทย นะครับ ถ้าเป็นการครอบงำพรรคเนี่ยมันจะเข้าสู่เรื่องบ้านจันทร์ส่องหล้าในวันที่คุณเศรษฐาพ้นนายกรัฐมนตรีในวันที่ 14 สิงหา นะที่เป็นเรื่องเป็นราวซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่อะครับมันก็เป็นเรื่องเก่าแล้วถ้าคุณไพบูลย์เอามาเล่นเนี่ยผมถือว่ามันก็ล้าโซเชียลไปอะ ใช่ไหมล้าโซเชียลไปต้องหัดแถหัดเขาเรียกว่าอะไรว่าไถเหรอ ไถโทรศัพท์บ่อยๆยอมใจไอ้นี่ก็ซัดไปเยอะเฮ้ยคุณไพบูลย์แม่งไม่ชัวร์ไม่ออกมาเล่นนะอย่างง้นอย่างนี้ไอ้เราก็ซัดไปเยอะเหมือนกัน นะครับ พอในลักษณะอย่างนี้คุณไพบูลย์จบสิ้นกันเลย หลายคนบอกคุณไพบูลย์คุณศิรวิทย์ คุณยังให้เครดิตไพบูลย์อีกเหรอ โอ้โหหน้าแหกเลยงานนี้ นะครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับสวัสดีเพื่อนๆนะฮะ อ่ะมีเรื่องอะไรต่อเดี๋ยวสักครู่นะ นะสวัสดีทักทาย FC ทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ทักทายทุกคนนะครับทักทายนะฮะ กดไลค์ค่ะไม่มีปุ่มกดแชร์เหรอครับ มีประมาณ 2-3 เรื่องใช่ไหมคุณจินจังใช่ไหม มัน 5,000 กว่าหน้า รอลุ้นเมื่อเช้าเหมือนกันเสียสนันบอกครูไม่เห็นมีอะไรเลยไพบูลย์เนี่ยโอ้นะ มีคุณดวงบอก จะอะไรขนาดนั้นนะวะนะคุณไพบูลย์เนี่ยนะครับ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ เอาแล้วล่ะนะวันนี้ก็อย่าตื่นตูมกันไปมากก็แล้วกันมันเป็นบทเรียนที่สอนให้เรารู้ว่าอย่าตื่นตูมอะไรไปมาก นะเพราะว่าทุกครั้งที่มีการเต้าข่าวเนี่ยมันต้องมีผู้ได้รับผลกระทบ <laughs> น้ำเน่าเดิมๆใช่ไหมคุณศิวา นะครับ นะ โชว์เนี่ยวันนี้เนี่ยคุณอย่าว่าไปวันนี้พวกคุณอย่าว่าไปจับตานายกรัฐมนตรีดีๆบนเวทีโลกที่สปป.ลาวนะวันที่2แล้วนะวันที่2แล้วนะนายกจะไปแสดงวิชั่นนะวิสัยทัศน์นะ และบนเวทีอาเซียนเนี่ยข่าวมันออกมาแล้วว่านายกโชว์วิสัยทัศน์บนเวทีอาเซียนชู3ประเด็น นะนั่นคือประเด็นแรกหวังสร้างกินดีอยู่ดี นะครับของประชาชนในภูมิภาคให้ได้ นี่คือประเด็นที่นายกบอกกินดีอยู่ดี นะไปพร้อมๆกันหรือเปล่าอันนั้นคือยังไม่รู้นะครับ หลังจากที่คุณไพบูลย์เนี่ยหอบ นะครับเอกสารประมาณ 5,000 กว่าหน้าเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวจาก นะครับแกนนำพรรคเพื่อไทยอย่าง แกนนำพรรคเพื่อไทยนะ อย่างประเสริฐจันทรรวงทองก็ออกมาบอกไม่กังวลเลยเรื่องไพบูลย์เนี่ยไม่กังวลไม่หนักใจอะไรเลยถูกร้องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย นะชิวๆมากๆเลยก็คิดว่าเรื่องอะไรที่มันหนักหนาไปกว่านี้ นะประเสริฐจันทรรวงทองบอกโอ้โห เสียงนกเสียงกานะครับก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ นะวันนี้ก็ ผู้นำเราเนี่ยไปเวที ผู้นำที่สปป.ลาวนะครับก็อาจจะมีภาพมีคลิปมาให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับนะ สวัสดีเคาะกะลายหมาดีใจเล่น <laughs> เปิดปากหมอไม่ขูดอินปูนเลยหรือไงคุณวีระบอก คุณแข่งคมบอกโอ้แย่มากๆนะครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ของผมมันจะปิดกั้นการมองเห็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวที่จะเอามาพูดเนี่ย นะอยากให้นะทุกคนได้รับรู้รับทราบนะครับ นะว่าวันนี้มีข่าวอะไรบ้างมีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า นะผมก็พยายามรวบรวมมาข่าวในแต่ละสำนัก นะ ความเคลื่อนไหวทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลนิติสงครามนะพร้อมพงษ์เตรียมสวนกลับธีรยุทธ์เอาแล้วแหละองครักษ์พิทักษ์ นายกองครักษ์พิทักษ์รัฐบาลพร้อมพงษ์นพฤทธิ์หรือเด็ดพี่เด็ดพี่เนี่ย พอหลังจากที่มีการแถลงข่าวในเรื่องของการยื่นศาลรัฐธรรมนูญของ คุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยเด็ดพี่เห็นแล้วแม่งไม่มีอะไรในกอไผ่เลยก็เตรียมสวนกลับแล้วนะครับนะ ศึกนี้เนี่ยอีกยาวไกลนะเด็ดพี่เนี่ยก็บอกว่าโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเสียรางวัดเสียราคานะครับเสียรางวัดเสียราคาสำหรับไพบูลย์นิติตะวันหลังจากนี้จะกู่แล้วกลับมาไหมสำหรับคุณไพบูลย์มันจบแล้วครับ นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีขุนศึกสวัสดีน้องยุ้ยสวัสดีคุณแหม่มนะครับสวัสดีคุณอัญชลีนะครับเปิดปากหมอไม่ขูดนะหมอถอนหมดปากเลยดีกว่าคุณยุพดีสวัสดีคุณหญิงลีสวัสดีคุณ <coughs> คุณกรองชัยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ นี่ธีรายุทธ ผู้ร้องศาลรัฐธรรมนูญฟันเพื่อไทยวิเคราะห์กันไกลๆจะไปถึงไหนกันนะครับ นะ ข่าวเช้านี้เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตสรุปไม่ใหญ่ไม่โตเหมือนกับเฮ้ยวันที่10 ตุลาต้องรอนะมันข่าวสำคัญมากเลยรัฐบาลถึงกับล่มสลาย